ยำเส้นเล็กพริกเผาทะเลดองคฮะทุกคนอันนี้เปิดได้ไหมคะไม่ได้อย่าเปิดปิดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบุ๊กเว็บให้บิวลองกินดูไม่ไม่ไม่กี่วันแล้วที่อาม่าไม่เคยกอดปีบีแบบนี้กี่วันแล้วที่อาม่าไม่ทำเจนเจนให้บีบกินเราจะไปนั่งงูลี่มะเละงูลี่มะเละงูลี่มะเละกันเนี่ยกินนมอะไรแม่บิวบ๊อบบ้าบ่าบาทกิน ผุคนจาวอนขอร้อง <c oughs> คใครรักษา <c oughs> แม่ได้บ้างึงไม่ต้องเลยทําให้แล้วก็ไม่กินมึงไม่กินก็ไม่ต้องกินวันหลังก็เลยมาบอกให้กูทำนะสวัสดี <c oughs> เห็นเหนื่อยๆอย่างเงี้ยดูรัวนวลเาอะไรแล้วก็เังจะถ่ายคลิปทุกคนแล้วเราเจออะไรเป่าทุกคนเราเจอมแมลงก้นกระดกประมาณ4 5ตัวใครรู้จักพิษของมแมลงก้นกระดกลองคอมเมนต์มา จริงไม่พอมันพอมันท่นพิษเศษในสิ่งที่เราจับแล้วอ่ะก็คือมันเป็นน้ำกรดอยู่ตรงนั้นก็คือละลายเลยแล้วสิ่งที่เ่าทำคืออะไรกระโดดผีสุดที่เอาสิเด้อพีเห็นแมลงก้นกระโดกมาเมื่อกี้เห็นกี่ตัวคะลูกเจ็ดตัวเลยเหรอเมื่อกี้อีกสี่ตัวในห้องน้ำมีสองตัวข้างนอกอีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ดตัวทุกคนถ้าเจอแมลงก้นกระดกบีบีจับได้ไหมต้องทำยังไงถ้าเจอแมลงก้นกระดกเอาทีชูมาอาชีชูมาแล้วทำไงคะกกกุ้งระดหยิบแล้วทำไงคะ อ<ห>ด้ใ,ใ,ใช่และนี่คือเมนูของของโบกัญญาลัตษ์ทุกคนนีค่ครับดูกล้องครับนี่ฮะเอ,อ้ยโบอยู่ในนั้น3ตัวนั้นน่ะที่โบไปทิ้งอยู่อ่ะเอางี้างนอกก่อนบ้านเรานะฮะทุกคนแทนที่จะพักผ่อนกันนะครับไปทักก่อนเลยครับทุกคนถ่ายคลิปกัน3ช่องช่อง,องแรกจบไปแล้วคือช่อง วิวอ่าพอเช้านี้ใช่เช้านี้ไม่ทําอะไรและช่องต่อมาก็จะบ้องช่องบุญรักกำลังถ่ายเห็ดอยู่ครับแล้วต่อไปก็เสร็จแล้วเราไปเที่ยวกันและช่องของเราทุกคนทําช่องสุดท้ายครับชื่อเมนูว่าอะไรแม่ไม่รู้วันนี้ไม่รู้เลยคือแม่ไม่ได้สนใจฝั่งนี้ไงคือแม่เขาไม่มาไม่รู้ใครเตรียมอะไรมาม้าไม่รู้เลยทั้งนั้นเมนูที่เราเรามาพักผ่อนกันไม่ได้คิดว่าเราจะมาถ่ายคลิป ไม่เราอยากจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไงก <_ D> ็เหมือนเรากินข้าวเป็นเพื่อนกับทุกคนแม่ไม่อยากตื่นเช้ามาแล้วแบบเออนั่งกินข้าวเสร็จกินอะไรเสร็จก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็นั่งพักผ่อนก็นั่งสามช่องอะค่ะวันนี้ตายนี่ทุกคนมแมลงก้นกระดกครับของจริงไม่เดี๋ยวมันมันจะเด้งหรือเปล่า <_ d> <_ d> มันกระโดดว้ยนี่มันปิ้วรู้สึกยังไงกลัวพวกคนแพนิคพวกอย่างเงี้ย แพนิกเลยอโบรเป็นคนที่ถ้ารู้ว่ามันมีอะไรอยู่โบจะนอนไม่หลับเฮียยินดีไปเลยมันบินไปแล้วมันรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยอ่ะคือเป็นนิสัยอย่างงี้เว้ยเป็นแพนิคใช่ไหมแพนิคมากันได้เฮียจับโบกดน้ำแล้วโบจะกลัวน้ำไปเลยใช่แล้วโบรู้สึกอันนั้นมันเป็นปมใหญ่ในชีวิตโบเฮียพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะดูแลโบต่อไปตัวเฮียหอมกลิ่นอะไรอ่ะเหมือนน้ำหอมผู้หญิงเลยฮึโอ้ะคิดจะมาทิ้งบอมน้ำหอมผู้หญิงไปเปิดคลิปกันแลกคูนดีกว่า ทุกคนเราได้ใกล้ชิดแล้วเมนูที่เราจะทําในวันนี้นั่นก็คือ,อ,อยําเส้นเล็กพริกเผาทะเลดองครับทุกคนกออขอบคุณสวน <laughs> โว่ก็จะล็อกมันอยู่โอเคทุกคนวัตถุดิบที่เราจะทําในวันนี้ที่บ้านสวนมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปออนะและนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะทำยำเส้นเล็ก พะเลดองวันนี้นะฮะเรามาจากกรุงเทพเลยทุกคนดูสิน้องบีบีไปไหนเเล่นฝ่ายเขาโอ้น้องบีบีเนี่ยทุกคนบีบีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมมะใช่ค่ะเป็นไข้หวัดสายพันเ a ออกเสร็จปุ๊บก็มาที่บ้านสวนเลยแล้วบีบีก็ตอนนี้ดีขึ้นยังคะดีขึ้นแล้วเนาะตอนบีบีไม่สบายทุกคนตัวเขาร้อนมากปาไม่เคยเห็นบีบีพูด่าอะไรปะ ตอนที่อยู่บ้านอ่ะบอกปาเราเร็วๆบีบีไม่ไหวบีบีอยากไปโรงพยาบาลเขาพูดอย่างนี้เลยแม่อ่ะยำเส้นเล็กพริกเผาแม่เคยกินหรือเปล่าครับยำค่ะแต่ไม่ได้นอนแล้วเนี่ยทุกคนยำเส้นเล็กพริกเผามีแค่นี้ครับวัตถุดิบที่จะทำนะฮะใส่กุ้งด้วยมาถึงทำยังไงคะเอาเส้นลงใบลูกค่ะเอาละโอ้โหขนาดเขาไม่สบายเขายังมายืนทำกับเราเนี่ยดูดิทำหมดเลยไหมคะอ่ะฮึ่งๆหน่อนก็ได้ค่ะนี่มีการกักไว้ด้วยเดี๋ยวให้มาผ่านให้หนูไง อ๋อเอาเส้นเล็กผัดไข่มีอุ้ยตองบีบีอยากกินเส้นเล็กผัดไข่ใครผัดให้กินคะแมา่ใช่เห็นไหมแม่ผัดได้กินมีหลายคนหลังจากที่คลิปที่แล้วลงไปที่มาก,กินแต่ผัดไขอ่อ่ะเพื่อนๆบอกอะไรบ<อ>้างช่วยบอกแอ<อ>ออม,มท่ทีว่าทําเส้นเล็กผัดไข่ให้ดูหน่อยเฮี<อ>ยพูดเลยนะเฮียยังไม่ได้กินเลยทุกวันเนี้เต่าม<อ>ีทุกคนเอาเส้นเล็กลงไปลวกแบบนี้โอ้ย บีบีขาโรคเสร็จแล้วต้องทำอะไรคะนอ,น,นอกท,เทำเย็นทำยังไงคะนอนนอนเนอ,นนอ,นนอ,นอลกูกโอเคโอเคโอเคทุกคนบีบีเพิ่งหายไข้เนาะขอบีบขอไปนอนก่อนเลยว่าอ้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูกโอ้โอเคมาอ,อะไรนะทันทันสวัสดีค่ะมาไม่ไหว นี่คือท่านประธานอ่ะทุกคนวันนี้เรามายืมสตูดิโอของท่านใช่เขามาเดินเช็คนะว่าเราทําอะไรบ้านเขาดูดิไม่เลอะค่ะไม่เลอะไม่เลอะเลยดูได้เช็คครัวดูดิเรียบร้อยค่ะทำเรียบร้อยจริงๆสัญญาเลยค่ะจริงๆริงเลยไม่นะอันนี้เปิดได้ไหมคะไม่ได้อย่าเปิดปิดเดี๋ยวนี้อะมาถึงทําไงครับนี่เลยค่ะ ซีฟู้ดของบ้านเราวันนี้เตรียมมาจากบ้านเลยอยากกินซีฟู้ดแบบนี้สั่งซื้อได้ที่ไลายแอตัวเฮนะคะสั่งมาเลยครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกเผาค่ะแค่นี้เองทุกคนยำง่ายๆสูตรนี้ไปทําขายตลาดนัดก็ได้เนาะไม่ต้องแม่ขายจานเท่าไหร่ยำเ,เส้นเล็กอย่างเงี้ยขายเท่าไหร่ สิบหกิอ่าขายนะมาขายอะไรยี่สิบห้าบาทอ่าขายเอาสังคมครับแฮ่นี่ทุกคนมีแค่ซีฟู้ดกับพริกเผาคนให้เข้ากันมันคล้ายๆเนี่ยยำหอยนางรมเหมือนกันเลยใช่ค่ะใส่เส้นเล็กที่เราลวกลงไปแล้วเป็นนกน้ำเย็นมาแล้วนะฮะใส่ลงไปเลยครับนี่เส้นเล็กต้องตางอะไรแม่ตามือนั่นมันช้าอาละครับเสร็จแล้วก็ คลุกเลยครับมามาตีอย่างนี้เลยกุ้ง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 เลยอาจะเล่นๆหน่อยนะทุกคนเอาละนี่ไงทุกคนเส้นเล็กมาคลุกกับซีฟู้ดกับพิกเผาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันเหมือนมีคลุกเลยอ่ะทุกคน<ช>เอาละครับทุกคนยำให้มันเข้าที่แบบนี้ให้เครื่องมันคลุกเข้าไปในเส้นแบบนี้หลังจากานั้นเราก็เทกุ้งต้มค่ะอ่าอันนี้เป็นกุ้งนะัะกุ้งแช่แข็งมาเนาะแล้วก็มาต้มที่ขาดไม่ได้ก็คือหอมเจียวค่ะเอาละครับเนี้ยเทลงไปเลยครับมันเหมือนยำหอยนางรมอ่ะ เอาแล้วแค่นี้เสร็จแล้วเหรอถูกต้องค่ะนี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยปอุ๊บขอเชิญคุณแม่สุนีนะครับมาชิมหน่อยครับมาได้ยินบ้างได้ยินเสียงปะเอาละครับบิดขึ้นมาอ่ะผ่านไม่ผ่านครับอยู่ที่คนนี้ครับเป็นไงเหมือนเรากินหอยนางรยมยำอ่ะเออเห็น<ช>ปะเล็กเฟรนซ์คืออันนั้นเลยคย่ะเลฟเฟรนซ์คือยำหอยนางรมเลยแค่เปลี่ยนหอยนางรมเป็นเส้นเล็กแค่นั้นเอง,ลว,งลวกใช่ค่ะทุกอย่างตอนนี้เสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไป ใช่ไปไม่ไหมาอนมนไ,ไ,ไม่เหมือนสิ่งที่เคยกินมาเลยหรือวะเมนูวันนี้เป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้เพราะตอนเช้าถ่ายเช้านี้ทำอะไรใช่ปะเสร็จปุ๊บ ไปถ่ายช่องโบเป็นหมาล่าแล้วก็มาถ่ายช่องนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่าใเฮียให้ถ่ายชื่อเมนูอะไรเหมือนปลาไทยอ่าเหมือนปลาไทยใช่ปะโบปัดไทยก้นกระดกมีใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับแมลงก้นกระดูกไหมว่าโดนแล้วเป็นยังไงเยอ้เพื่อนๆเฉียวเฉียวอันนี้แหละรสชาติที่เนยต้องการเลยชอบแบบก้นกระดกกระดูกเราปิดปิดอ่ะครับเอาละจ้านนี่โอ้ เหว่ยแซมมอนนี่รู้ไหมว่าผมมาเราพังไปเลยปะกินติดต่อกันเหมือนให้พักแค่ครึ่งชั่วโมงอะเออจริงๆนะถ่ายเช้านี้เสร็จพักครึ่งชั่วโมงถ่ายโบต่อแล้วก็มาถ่ายนี้ต่อดีไหมเมนูนี้ขายได้อร่อยมากใช่ครับเอาแบบนี้นะเสร็จแล้วก็เอาเส้นเนี่ยเอาเส้นไว้อย่างนี้ทุกคนเสร็จแล้วกินเลยจ้านี่โหูเงียเป็นคนที่แบบ เวลาคนที่กินอร่อยอะรูปปากมาแบบขับมึงับงาแล้วเบลทุกคนดูบุ๊กดิอะไรเงี้ยลองชิมซิเป็นไงร้อนเอาไปโอ๋อร้อนเขาพูดว่าร้อนมากนี่ทุกคนของดองเอาไปเวฟมาเพราะว่าไม่บุ๊กไม่กินดิบก็เลยต้องไปเวฟแบบนี้มาเกลือกันมามาปลาหมึกคตรกรอบอะบิวแล้วเห็นเฮียกินแล้วบิวอ่ะใช่ค่ะก็เขาบอกว่ามึงอเฮียเพิ่งใส่อะไรลงมานะให้ย่อยก่อนแป๊บนึง อ๋อไปเวบก็อร่อยว่ะเบุฟเฟ่ก็เพราะบุฟเฟ่อะเพราะแบบไม่อั้นอ่ะแต่ก่อนบ้านเราเออะเออะบุฟเฟ่ตลอดเพราะว่าอยากเน้นความคุ้มหลังๆเพิ่งเข้าใจว่าไอราคาตาคุ้มก็เยอะเลยเพราะว่าเรากินไม่คุ้มบุฟเฟ่เห็นบุฟเฟ่พันหนึ่งอ่ะแล้วแบบมีซูชิมีโฟก้าแล้วอยากไปกินด้วยใช่ไงพอไปกินจริงๆอ่ะกินได้แค่นิดเดียวยิ้มชิดกอดอาว่าบิวมันชิดบอร์ดมากินชิดบอร์ดตั้งแต่เช้านี้แม่ทำอะไรอ่ะรู้ป่ะเฮียไปเจอโบที่โรงแามเว้ย บีบีอ่ะเข้าโรงพยาบาลนอนอยู่ข้างบนใช่ไหมทุกคนแล้วเฮียลงมาเซเว่นมาซื้อของแล้วเฮียไปไหนทำไมถึงเห็นเฮียลงจากห้องอีบีเซเว่นอยู่ข้างหลังเฮียก็ต้องเดินออกข้างหลังดิเฮียซื้อของเสร็จแล้วเฮียกราเป็นมาเดินเข้าลิฟต์แล้วเฮียมองไปเห็นตูดีนั่งกับโบอยู่โอ้โหโบต้องการอะไรจากเฮียครับเฮียเห็นโบเสร็จเฮียปุ๊บทำไงมาทุกคนเดี๋ยวเฮียขึ้นคลิปให้ดูในโรงพยาบาลก็ไม่เว้นทุกคนเจอไอโบในโรงพยาบาลแป๊บหนึ่ง เขาซับเกือบพังอ่ะบางทีคนมาทักโบถ้าทักแบบจู่โจมโบก็ตบทุกคนเลยแล้วคนในโรงพยาบาลมันหันมาตาเดียวกันเลยมึงเล่นอะไรกันมึงทำอะไรกันเมื่อค่ําพอดีว่าพอดีว่าอะไรปะคือบิวกินหม่าล่าไปเลยผู้แสบผมแล้วบิวก็รู้สึกว่าแบบไม่งั้นเดี๋ยวกระเพาะเราจะมีปัญหาอ๋อเพราะฉะนั้นกินกุ้งครับผมทุกคนกุ้งใส่ครับกินไหม มีวิวเงี้ยคือทุวิวอุปกรณเงี้ยรู้ป่ะเงี้ยไปนั่งงงงริมทะเลกันป่ะแบบไม่ต้องอาบน้ำอะขอให้ขอวิ่งทำให้อร่อยดิวันนี้โบไม่อาบน้ำแล้วนะเราจะไปนั่งงงงริมทะเลงงริมทะเลงงริมทะเลกันเนี่ยเคยเป็นบ้างเลยนะเนี่ยบอกว่ามึงอยากไปนั่งงงงริมทะเลแล้วเพื่อนบอกว่าไม่เห็นต้องไปเลยนั่งอยู่ตรงนี้ก็โงงเลยมึงมันยังโง่ไม่พอเว้ยไอวะโบเอาแครกเกอร์มากินกับของดองเส้นซาลาเปาแปลว่าอะไรเฮ้ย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 หฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ย กินยังไงให้มันเลอะขนาดนั้นวะสังเกตป้าแม่จะรักเนี่ยเพราะมันสิ้นเดือนอ อุ้ยลูกเฮียชอบแฮียเขาอย่างนั้นแหละเฮียเล่นกับเขาเฮียคือลูกทับพีไอสัตว์เราไม่ผัดข้าวมันพี่มาไปทำอะไรหรือเปล่ะมาไปกล่องบีบีล่ะบอกบีบีนอนนะคะเดี๋ยวคืนนี้มาจะไวท์ฟอให้บีบีปีใหม่อ่เอ้ยแล้วพีบีอ่ะน่ารักมากเลยปะมาผู้รู้่แบบกรอบเขาแล้วก็กาวหลังให้เขานะเขาก็หลังอ้าวแม่เพิงรู้ว่าเขาน่ารักเหรอรมือท้อมันเป็นความรู้สึกที่มากรอบพวก บาร์ดบิวโบตอนเด็กๆอ่ะเด็กที่ทำแบบนี้แล้วนอนนะนอนเมื่อกี้แม่ทำแบบบีบีเหรอเออมากรับเขาแล้วเขาหลับไปครั้งเด้วก็เออกี่วันแล้วที่อาม่าไม่เคยกอดบีบีก่อนกี่วันแล้วที่อาม่าไม่ทำเส้นเด็กให้บีบีกินใช่กี่วันมาแล้วที่บีบีไปหลังครัวแล้วพูดว่าอะไรปะอาม่าบีบีอยากกินเส้นเล็กผัดไข่แต่แม่บอกว่ากี่ครั้งแล้วที่แม่ทำให้เราบาร์ดเอาไปเทถิ่นใช่บิวรู้ป่ะ เฮีย,ยไปดูกล้องวงจรปิดเว้ยแ,แม่เขาทำข้าวเฮีย,ยเคยเล่าไปไหลายคลิปแล้วแหละเฮีย,ยตื่นมาเฮีย,ยก็ต้องอาบน้ําแล้วเฮียดูกล้องเฮ้ยแม่ทำข้าวมาวางไว้หลังบ้านเห็นแล้วอ่ะบุกอาบน้ํากันเดี๋ยวเราไปกินกันแล้วค่อยออกไปซื้อของมาทำคลิปเสร็จปุ๊บเดินมาหลังบ้านหิวก็เต็มที่เลยเปิดประตูตมาปุ๊บเหลือแต่ฝาครอบเฮียคิดในใจเฮ้ยใครมาเอาข้าวออกไปวะไอ้เมื่อกี้เฮีดูกล้องวงจรปิดยังื่ออยู่เลยย้อนกลับไปดูกอไปเรื่อยๆกอไปเรื่อยๆกอไปจนเจอเว้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยประมาณยี่สิบนาที มีเสาเนี้ยมันมีเสาเนี้ยแม่ทำงี้ชะโง่มาดูงี้แล้วเขาเห็นกับข้าววางอยู่แล้วเขาจะทำงี้กลับไปเว้ยอ๋อหรือมึเข้าประมวลอยู่ว่ามึงไม่กินใช่ไหมไอสัตว์พอประมวลเสร็จปุ๊บเอาว่าข้ามข้ามดิข้ามรั้วข้ามรั้วปึ๊บเอาฝาชีออกมาปึ้งหยิบเสร็จปุ๊บยังมีชะงักพวลูกไม่ได้กินแต่ในใจกูแค้นมึงไม่กินใช่ไหมไปเว้ยไอสัตว์แล้วเขาไปเลยเว้ยทุกคนแล้วหลังจากนั้นอะเจอเขาต ตอนเฮียจะออกไปซื้อของเขาอยู่หน้าบ้านล้างอะไรอยู่ท่านฟังไอ้ใจใจยังไม่ได้อยู่ที่ล้างเลยนะฉีดก่นอนรอมันออกมาออไม่แด่ข้าวมึงรองมึงเปิดประเด็นเดี๋ยวมึงไอ้สัสแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยทําให้บิวกินแล้วว่ะไม่ต้องเลยทําให้แล้วก็ไม่กินมึงไม่กินก็ไม่ต้องกินวันหลังแล้วอไรย่างเงบอกให้กูทานะจริงว่าเฮียพูดอย่างนี้ปะแล้วกี่ครั้งหลังจากนั้นทุกเก้าโมงถ้าเราเห็นของปุ๊บ,บน้ําเนืม้มกางเกงไม่ต้องใส่ครับเปิดมาหยิบเข้าบ้านก่อนแล้วเก็บไปเลยครับแล อร่อยมากเลยแม่เออกินเยอะๆนะนี่ย <c oughs> เขาจะมีความสุขที่ลูกได้กินกับข้าวฝีมือเขากกแค่นั้นแหละขนาดนบิวยังเป็นเลยบิวบอกว่ามีอยูนนะ่วันออกมาทําให้บิวแล้วบิวบอกบิวไม่กินแล้วบอกเฮ้ยบิวไม่กินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวบิวกลับมากินแม่เดี๋ยวบิวกลับมากินนะแล้วลูกวันนี้บิบี้ต้องไปยืนหลังบ้านอะ <c oughs> อมาม่าอาม่าอยากกินเส้นเล็กผัานไข่อุยอาม่าไม่ทำแล้วลูกยืนเรื่องตี๋แล้วพอพูดอย่างนี้แต่ละบ้านยังไม่เกินห้าที ไอ้บาสยังเ,เส้นเล็กวะดิมีไขว่าเหมือนเขาพูดให้หลานช็อตไปก่อนอแล้วตอนนั้นจำได้ป่ะฮีแอร์ทะเาลาะอะไรอ๋อไอ้ที่โบดึงเสื้อเฮียอย่างเงี้ยอ่หหาหมุนแล้วก็หมุนคือทุกคนต้องเข้าใจว่าโบอ่ะไปหมุนเสื้อเฮียก่อนก็จริงเว้ยมีกิ๊ฟมีกิ๊ฟในทวิตเตอร์แต่ออตแม่ <ๆ S 2> มดเดินมาแล้วถือตะหลิวบอกว่าไอบา้บ้าสมึงไปทำน้องเ <laughs> นี่ทำให้เห็นชัด,ชดเลยนะทุกคนว่าหมุมนไม่ยอมหยุดไงคือโบหมุนได้แต่เฮียห้ามหมุนตอ่อเพราะว่าถ้าหมุนตอ่อดีกูจะหัก <c ười> แล้วแม่ก็บอกว่าไอบ้บานทุกคนทำน้องทำไมแล้วคนคอมนเมนต์น่าแบบเฮียเล่นกับลูกเฮียเป็นลูกชังอะเฮียมาเล่นเรื่องของเรื่องคือโบมาหมุนเสื้อเฮียแต่แม่ไม่ได้เหตุการณ์เรื่องของเรื่องคือเฮียมาตกระโบนั่นแหละแต่แม่ไม่ได้เหตุการณ์ก่อน แม่มาเห็นเหตุการณ์ตอนที่โบมันหลอกอ้อยเนี่ยอ้อยเนี่ยแม่ไอ้บ้ามึิ่งจะทำน้องเนี่ยไอ้บ้าแต่แม่ถือตะหลิวมาวันนั้นหัวเงียทุกคนไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าแม่ไม่มีอะไรเนี่ยมันกวนอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเงี้ยเขาไม่สมองเขาไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้นะเงี้ยคิดว่าเงียเป็นตัวอะไรทำไมสมองเขาต้องขาดเงียไม่ได้ที่เป็นอะมีบ้าอะมีบ้าคือปรสิตนะทีคะจริงทุกทีครับเงี้ยขอตักให้หน่อยมานี่มานี่อาหารมันเหมือนตั้งไว้เป็นหน้าหมาเกียกิน รู้เ่ะว่าเฮียเะาชอบสุธีมากเวลาสุธีเข้าไปเพราะว่าอะไรสุธีกินเยอะไม่สุธีเขากินของเฮียเขากินจากใจด้วยเขาบอกว่าเอออร่อยเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้กินข้าวเลยเขาถ่ายช่องโบล็อทุกคนสุธีก็เป็นตากล้องไงเขาอย่งไม่ได้กินอะไรไงเงี้ยเลยเป็นอย่าลืมไปดูช่องบล็นะคะเฮียพอครับพอมไหมครับครับผมเมื่อกี้ทุกคนคือบีบีเขาที่ย้อนกลับไปตอนที่อยู่เขาไม่เขาไม่สบายบีบีเขาบอกเขาไม่สบายเขาไม่ไหวเขาอยากไปนอนแล้วแม่ไปคงไปกล่อมบีบีแล้วแม่รู้สึกไงตอนรูปหลังขอนคำพึ่งหน่อยรู้สึกเหมือนกับความรู้สึกเหมือนตอนทีี่่่่เเเราายยัังงมมมลลลลูููกกก็ๆออะะไ้พดนแ อย่ามากพี่ีจะนอนมาก็เลยเล่าเล่าเล่านิทานให้เขาฟังเรื่องหนึ่งต่อเรื่องอะไรแม่เรื่องอะไรอล่ะเต่ากระต่ายแล้วเขาก็ฟังจนจบเลยนะอืมเขาฟังยังไงเต่ากับกระต่ายสัญญากันว่าเฮ้ยเรามาแข่งกันไหมว่าลใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนชนะอืมแต่กระต่ายบอกว่ามึงล่วงหน้าไปก่อนเลยไงมึงก็ทันมูอแล้วอาวถูกต้องอันนี้แม่ฟังมาจริงเสร็จแล้วก็ไปถึงเต่าไปได้ครึ่งทางแล้วกระต่ายก็วิ่งไปกูบอกแล้วคมาตามทันอเสร็จแล้วอ่ะมันมีต้นไม้อยู่แล้วเต่าอ่ะก็พักที่ต้นไม้ ไอ้กรตาทาดีว่าลูกกูฟังอะไรไปเนี่ยและพอเจอต้นไม้กระต่ายสาร่าจ่ายแล้วก็ไปนอนอยู่ต้นไม้อ่ะแล้วก็พิงเผลอหลับไปอ่ะบีบีให้ใครชนะบีบอกกระเต่าเฮ้ยกระเต่าเฮ้ยกระเต่าเฮ้ยเต่าชนะบีบอกอย่างเงี้ยเหรออ๋อบีบีเก่งถูกต้องเต่าชนะอ่าแล้วไงอีกแค่นั้นเลยจบเลยใช่ปะ จริงมากใช่เดี๋ยวตื่นมาถามเขาได้เดี๋ยวจะไปถ่ายเขาว่าว่าว่าเขาจำได้ไหมออจำอ่าดีมากแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างเวลากล่องบีบีหลับมันเป็นรูปหลังเขามันตอนเด็กๆมาสามคนแม่เคยทำแบบนี้ไหมเราเขารูปหลังทุกคนนะเราเป็นบาส์ดเราเป็นบาสใครหลับยากสุดสามคน บาร์ดบิวต้องมีนมคาปากตลอดแล้วเฮียอะไรมาล่ะเบบีาร์ดไม่มีเพราะท้องสาวไม่มีนมมันไม่ได้กินนมแม่เหรอมันไม่ได้กินเลยมันไม่มีมันไม่ออกแล้วโบกินนมแม่ไะมโบกินนมกับบิวบิวต่อยแล้วบาร์ดอะบาร์ดไม่ได้กินเลยเป็นอย่างงี้ไงเลยเป็นอย่างงี้ไงเฮียไม่ได้กินเพราะว่าแม่แล้วเฮียแล้วเียกินนมอะไรแม่บบบาี้บาร์ดกินนี่เป็นไม่รู้ทุกคนมวนขอร้อง บานกินแป้งโก้อแป้งโก้รู้จักใครรู้จักแป้งโก้บ้างบีรู้จักไหมแป้งก้คืออะไรก็มัเป็นขนมกลมๆแล้วมันชอบติดเนื้อติดไหดาไม่ใช่มันเป็นแป้งสีน้ำดำใช่ใช่ดำเอามาผสมกับน้ำร้อนน้ำร้อนแต่แล้วมันจะกวนอย่างเงี้ยใครเกินในยุค9้าน่าจะรู้จักแป้งโก้ถ้าเป็นคนจีนนะเพราะว่าเขาเอามาให้เด็กกินก็เขากินแป้งโก้เขาเหมือนกับกินข้าวไปเป็นสิบกระสอบเลยเนี่ยประมาณน่ะ พมาพมาบอกว่าให้กินตลอดจนโตเลยเดี๋ยวมีความเชื่ออะไรอย่างนะอยากให้ผมดกเงต้องกนจริงจริงถ้าขึ้นรูปเิวได้ให้ขึ้นเลยขึ้นไอวไปซามูไรเลยขึ้นครึ่งหนึ่งอ่ะไม่ขึ้นตลกอ่ะไม่ขึ้นตรงเนี้ยสงสัยว่าทำไมไม่ขึ้นให้หมดพมาบอกไม่ขึ้นใช่ไหมมาก็เลยโกนหมดเลยตอนเนี้ยขึ้นพุ้นเลยพลึบเลยใช่ปะพลึบเท่ากันหมดเลยผมพมาบางคนได้ถามว่าทำไมผมหนาเขาบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะแม่บอกว่าให้เอาดอกอัญชันมาทร้าวหมอแต่บางคนบอกว่าให้เอาเนี่ยเปลือกแตงโม มาถุงของเงียตอนไปโรงเรียนอ่ะนึกวมันเป็นกระมาันรู้ป่ะเขาไปเอานี่มาหมดเลยแม่ทานอ่ะไอ้สุธนจําได้เลยนะสุธนฟังไว้นะถ้าถ้าดูอยู่อ่ะมันบอกว่าไอ้วอวอเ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 อถ้าอยากมีเขาให้เอาฐานทาเฮียเอาถ่านมาทาเว้ยทาแล้วล้างไม่ออกเว้ย แล้วแม่ก็เป็นลายดําอยู่งั้นแล้วพี่ก็ไปเรียนอย่างนั้นเว้ยแ <c oughs> ม่งขำเงนทั้งห้องเลยเอาถ่านมาทาแล้วบอกว่าจอมันจะขึ้นไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นทุกคนแต่มันเป็นลายจริงเป็นลายสีดําจริงๆ,ๆอ๋ <c oughs> อวันนี้ข้อโฟตโต้บีขอล่าไปก่อนไม่ไม่เดี๋ยวบีบีตื่นมาให้บีบีเล่าจัง,ออจงมาดูว่าบีบีอ่ะเล่าถูกไหมที่ก่อนนอนามาเล่าอะไรห้ฟังแล้วมาพูดอะไรโอเคเดี๋ยวมีบนแท็กท้ายคลิปนะทุกคนยังไงก็เราไปทําตามดูเมนูนี้สวหรือเราจะไปกันวันนี้เลยวะยำ พริกเผาลงไปทำตามดูทะเลดองก็ใครชอบเจ้าไหนก็ไปซื้อเจ้านั้นนะทุกคนยงังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ครอบครัสสวเราด้วยนะครับพวกนี้ไม่อยู่กับกับตั้งแต่คืนนี้น่าจะกลับไปเที่ยงคืนเลยคืนนี้เหรอน่าไปเที่ยงคืนจริงๆเพราะว่าจะไปพักที่บ้านก่อนคุณไม่ใช่ครอบครัวของเราแล้วคุณคือคุณคือโคบ้านปีนี้เป็นปีมังกรใช่ว้าวใช่ใครูปปีนี้ก็คือผังาดเลยอ่ะผงาดอะไรผางาดแม่ เีอมอะไรอะเขาบอกว่าใครที่มีลูกอะอยากให้มีปีนี้เพราะเป็นปีมังกรตามโหระศาสตร์จีนเขาเรียกว่าโอ้ยิ่งใหญ่เป็นเด็กที่ยิ่งใหญ่ตามอันนี้ตามความเชื่อของแต่ละคนนะความเชื่อค่ะอ่ะล่าสุดบิวไกลแล้วทุกคนปีนี้อ่ะทุกคนยังไงก็มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้อะไรที่ผ่านมาในปีเก่าก็ขอให้มันผ่านไปนะครับเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับกับคนคนเดิมนะครับอ่ะสาหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายก่อนนอนนะอะอาม่าเราได้ทาอะไรให้ฟังคะเรื่องอะไรฟ <c oughs> ังไม่รู้เรื่องใช่ไหมลูกเต่ากับกระตา่ายเต่ากับกระต่ายใช่ไหมจําได้ด้วยโอ้แม่ดีใจเฮ้ยเต่าหรือกระต่ตายชนะเต่าฮะเต่าชนะใช่ไหมอาม่าเล่าว่าเต่าชนะเหรอเฮ้ยเล่าจริงดิว่าเอาอ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย